สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ก็วันที่ 12 กันยายนปี 2025 ก็ไม่พลาดค่ะ ก็ยังคงติด feed ของทางโซฮูเอนเตอร์เทนเมนต์อยู่นะคะ ขึ้นมาเลย นั่นก็คือเรื่องของคุณชูข่ายนั่นเองค่ะ เรื่องอื้อฉาวก็บานปลายขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ทางด้านของอดีตภรรยาของหวงจิงวี่ก็ได้ออกมาเนาะแบบพาดพิงถึงชูข่ายด้วย แล้วก็ไปกดไลค์กด love ให้กับฉุยลี่ซาอีกต่างหากโอ้ยตายแล้วนะคะ นี่มันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้น เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข่าวกันดีกว่านะคะเขาเริ่มต้นว่าตอนนี้ไม่ใช่เรื่องของอาคารถล่มอีกต่อไปแล้วนะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ว่าชูข่ายนั้นเขาจะถูกจำคุกหรือไม่ ชูข่ายนั้นถูกเปิดโปงว่าเล่นการพนันกับคนอื่น ที่คฤหาสน์ของเขาเป็นประจำเลยคฤหาสน์เหิงเตี้ยนของเขากลายเป็นบ่อนการพนันส่วนตัวไปแล้ว มีเงินรางวัลแล้วก็มีการได้การเสียนะคะ เงินเสียในแต่ละรอบ ตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงหลักล้านกันเลยทีเดียว เขาถึงกับขอให้เอเจนต์เนี่ยเก็บเรื่องนี้เป็นความลับให้เขาด้วยนะคะโหนักข่าวนี่มาเขียนเหมือนอยู่ที่นั้นเลยนะ เขียนเหมือนอยู่ใต้เตียงอยู่ในบ้านเขาเลยเนาะอ่ะเนื้อข่าวบอก 2 สัปดาห์ต่อมานะคะ เรื่องอื้อฉาวก็บานปลายขึ้นอีกครั้งหนึ่ง หากเป็นบ่อนการพนันส่วนตัวเนี่ยมันก็ต่างจากการเล่นการพนันกับคนอื่นอย่างสิ้นเชิงเลยนะ นั่นก็คือเหมือนกับแบบเล่นกับเพื่อนเป็นเกมอะไรแบบนี้นะคะ หากเป็นเรื่องจริงเนี่ยเขาก็แหมถ้าเกิดว่าต้องเป็นการพนันแบบเล่นกับคนอื่น ก็จะต้องโดนลงโทษทางกฎหมายอย่างรุนแรง เพราะว่าเรื่องอื้อฉาวเนี่ยมันลุกลามนะคะ เกี่ยวข้องกับศีลธรรมส่วนบุคคลด้วยนะคะ แล้วก็จะลุกลามไปสู่การผิดกฎหมาย ทางด้านของ ชุข่ายเองนะคะ เคยแบบชนะการพนันด้วยเงิน 8,000 หยวนจากการเล่นไพ่ที่บ้านของเขา ภายในเวลาเพียง 10 กว่านาที เพื่อนร่วมเล่นของเขานั้นโอน 6,000 หยวนให้กับชุยลี่ซาเป็น 3 งวดด้วย และอีก 2,000 หยวนก็ถูกคืนอะไรเงี้ย บางคนก็บอกว่าชูข่ายนั้นรอดตัวไปนะราวกับว่าเขาอะหลบซ่อนตัวอยู่เลย ก็แม้ว่าทางฝ่ายของศิลปินนะคะจะออกแถลงการปฏิเสธ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและระบุว่าจะมีการดำเนินคดีทางกฎหมาย แต่ว่าเรื่องนี้ก็ยังคงส่งผลกระทบต่อผลงานของเขาค่ะ โปรดิวเซอร์ก็เปิดเผยว่าบทบาทนะคะนำของชูข่ายนั้นอาจจะต้องได้รับการถูกพิจารณานั่นเอง ก็ว่าจะเปลี่ยนตัวหรือไม่เปลี่ยนตัวนะคะ แต่ว่าข่าวออกมาแล้วนะเพื่อนๆว่าไม่ได้เปลี่ยนใดๆนะคะทำให้นักลงทุนของละคร 3 เรื่องที่กำลังแบบจะเข้าฉายนั้นก็มีความรู้สึกแบบสั่นคลอน กลัวว่าจะไม่ได้ทุนแบบว่ามาเต็มเม็ดเต็มหน่วยนั่นเองค่ะ ชาวเน็ตบางคนก็แสดงความคิดเห็นว่าลุงฮัทยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลยนะ แล้วจะรีบร้อนไปทำไมนะคะ ก็คือ กลุ่มแบบแฟนๆของชูข่ายหรืออะไรอย่างงี้นะคะ ก็แบบบอกมันก็ไม่ได้คือตำรวจก็ไม่ได้จะว่าอะไรสักหน่อยนี่นาแล้วทำไมพวกนักข่าวจะมาตัดสินนะคะศิลปินของพวกเขาได้อย่างไร อันนี้มันก็จริงอยู่เนาะแต่ว่าภาพลักษณ์นี้ก็โอ้สงสารชูข่ายเหมือนกันนะคือเหลือน้อยนะภาพลักษณ์เนี่ยนะคะแม้ว่าทางด้านชูข่ายเองจะพ้นผิดในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนักลงทุนก็น่าแบบต่อไปคงจะหาคนมาแทนที่เขาเพื่อความปลอดภัยมากกว่านะคะแล้วก็จริงๆแล้วก็ต้องมีการควบคุมภาพลักษณ์แล้วก็การประพฤตินะคะของศิลปินอย่างเข้มงวดอีกด้วย อินเทอร์เน็ตไม่สามารถจะกลายเป็นสถานที่ไร้กฎหมายได้ แล้วก็การละเมิดใดๆก็จะต้องถูกสอบสวนแล้วก็ลงโทษค่ะ ไม่ว่าใครจะเกี่ยวข้องก็ตามนะคะวงการบันเทิงก็เต็มไปด้วยหนุ่มหล่อแล้วก็สาวสวยแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือศีลธรรมของพวกเขา หากทางชูข่ายเองนะคะเปิดเผยความสัมพันธ์ของเขามากกว่านี้หรือหากเขาและฉุยลี่ซานั้นแยกทางกันด้วยดีเนี่ยเรื่องราวความรักความเกลียดชังเหล่านี้ก็คงไม่เกิดขึ้นค่ะฉุยลี่ซาโพสต์บนเหวยป๋อว่าฉันขอให้คุณขอโทษแต่คุณไม่ฟังตอนนี้พวกเราคนหนึ่งต้องติดคุกโอ้โหนางโพสต์แบบนี้ดูเหมือนว่าเธอจะมุ่งมั่นนะคะสู้ให้ถึงที่สุดความรักและความเกลียดชังแบบสุดขั้วเนี่ยน่ากลัวจริงๆน่าเสียดายที่ชุข่ายเองก็ไม่เข้าใจเรื่องนี้แล้วก็ยังมีหลักฐานโน่นนี่เนาะให้แบบถูกจับได้ทำให้เกิดเป็นประเด็นขึ้นค่ะทำไมคนถึงกลั่นแกล้งฉีลี่ซากันมากมายขนาดนี้หรือนะคะมีคำถามของนักข่าวก็บอกว่าฉันบอกได้เลยว่าแค่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็ไม่ได้ใช่คนดีเช่นกันนักข่าวเขาบอกถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นกับชูข่ายเป็นเรื่องจริงเนี่ยผู้หญิงคนนี้ปิดบังเรื่องนี้ตั้งแต่ต้นถือว่าเป็นการปกป้องเขาก็คือเป็นผู้ร่วมด้วยนะคะแล้วก็ไม่ได้รายงานทางตำรวจค่ะเธอมีแม้กระทั่งหลักฐานนะแต่ว่าปฏิเสธที่จะนำเสนอในตอนนั้นค่ะก็เป็นผู้ที่มีความผิดฐานร่วมนะคะร่วมช่วยปกปิดนั่นเองเธอต้องการทำลายสิ่งที่เธอไม่สามารถหาได้และจนถึงตอนนี้เธอก็เป็นคนเดียวที่คอยกลั่นแกล้งผู้อื่นในขณะที่ไม่มีใครแบบพูดอะไรเลยนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยฉุยลี่ซาก็มีไหวพริบในโลกออนไลน์ที่ยอดเยี่ยมค่ะขณะที่เธอกำลังโชว์นะคะเรียวขาที่ผ่านการแต่งภาพอะไรต่างๆแล้วก็เยาะเย้ยวี่เจิ้งนะคะการเขียนของเธอก็กลับทิ้งตลกแล้วก็มีมุกสนุกสนานด้วยนะคะซึ่งทำให้เหมือนว่าอารมณ์ดีแล้วเธอดูเหมือนไม่โกรธเคืองใดๆนะคะซึ่งชาวเน็ตบางคนก็ไปชื่นชมนางอีกเพื่อนๆค่ะโอ้ยงงไปกันใหญ่ชาวเน็ตคนหนึ่งแสดงความเห็นว่าเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกตินะที่เพื่อนจะมาเล่นไพ่กันไม่ใช่หรออะไรเงี้ยนะคะอย่างไพ่นกกระจอกเขาก็เล่นกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะแต่ว่าจำนวนเงินที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันก็แค่มากกว่านิดๆหน่อยๆ แหมเป็นมียอดเป็นล้านด้วยเหรอถ้ามีเงินนะคะมันก็มากกว่านิดหน่อยถ้าไม่มีมันก็น้อยกว่านิดหน่อยนะคะแค่ไม่มีใครรายงานเรื่องนี้เนี่ยถ้ามีคนรายงานพวกเขาก็ยังจะต้องถูกจับกุมอยู่ดีอย่างไรก็ตามถ้าจำนวนเงินที่เกี่ยวข้องน้อยเนี่ยพวกเขาอาจถูกกักตัว 2-3 วันแล้วก็ได้รับการปล่อยตัวนะคะหลังจากจ่ายค่าปรับเรียบร้อยหากจำนวนเงินที่เอามาเล่นได้เสียกันเยอะเนี่ยผู้ที่จัดตั้งองค์กรอาจจะต้องมีโทษจำคุกค่ะทนายความคนหนึ่งนะคะก็ออกมาแสดงความคิดเห็นก็บอกว่าหากชูข่ายนะคะตั้งคาสิโนอย่างผิดกฎหมายนะคะ ในบ้านของตัวเองในที่ของตัวเองเขาก็ต้องอาจจะได้รับการจำคุกสูงสุดถึง10ปีกันเลยทีเดียวก็ไม่มีไฟก็ไม่มีควันน่ะเขาว่ากันอย่างนั้นนะคะก็มีศิลปินหลายๆคนที่เคยผ่านมาแล้วนะคะที่ในตอนที่เป็นข่าวช่วงแรกก็แฟนคลับออกมาปกป้องกันนะคะจนทำให้สิ่งแวดล้อมออนไลน์นี่เรียกได้ว่าคุกรุ่นดุเดือดกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นกรณีของหลี่อี้เฟิงนะคะกรณีของคริสวูแล้วก็มาถึงกรณีของชูข่ายด้วยอะไรแบบนี้นะคะซึ่งณจุดนี้ก็คือจะต้องดูว่านักแสดงนั้นน่ะเขามีความรับผิดชอบที่จะซื่อสัตย์นะคะกับชีวิตจริงของเขาหรือเปล่าแล้วก็สิ่งที่เขาต้องดูแลก็คือเขาต้องเป็นไอดอลแล้วก็เป็นแบบผู้ที่มีภาพลักษณ์ดีๆให้กับกลุ่มบรรดาแฟนคลับจะได้แบบภาคภูมิใจในตัวศิลปินด้วยนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเรื่องก็ยังถูกเปิดโปงอยู่ดีค่ะแล้วตอนนี้ทุกคนก็รออยู่ว่าไม่รู้ว่านะคะในฐานะบุคคลสาธารณะที่อยู่ด้านหน้าจอในตอนนี้ไม่รู้ว่าทางด้านของชูข่ายจะโดนเรื่องอะไรอีกนะคะเพราะว่าชูลี่ซาดูเหมือนจะยังไม่สงบนะคะดูเหมือนนางจะปล่อยอะไรออกมาอีกเป็นละลอกละลอกอะไรก็ว่าไปค่ะซึ่งมันก็สร้างความรำคาญนะคะรำคาญมากๆเลยนะคะให้กับผู้ที่เสพข่าวด้วยล่ะเพราะว่าถ้าจะปล่อยก็ปล่อยออกมาเลยอะไรประมาณนี้แล้วก็บางคนก็เหมือนกับแบบยังไงดีคือมองว่าหรือนางเหมือนกับคนที่ต้องการอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยบางคนก็ไป โพสต์แบบใส่เครื่องหมายคำถามว่าเงินหมดหรออะไรหมดหรอหรือเปล่าอยากได้แสงหรอนะคะเพราะว่าตามข่าวตอนนี้ก็คือฉุยลี่ซาเองนางมีแฟนคลับเพิ่มขึ้นมีผู้ไปติดตามเยอะมากขึ้นนะคะไปไหนมาไหนก็มีแฟนคลับไปจับกลุ่มแบบโบกมือให้อะไรอย่างนี้แล้วอ่ะโอ้มันได้อย่างนี้สิงงมากเลย <laughs> เอาละค่ะก็เรื่องอื้อฉาวนะคะของคนที่แบบถูกลอยนวลนี้ก็แน่นอนว่าถูกเปิดเผยออกมาแต่ข้อมูลนั้นเท็จกี่เปอร์เซ็นต์จริงกี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่มีใครมายืนยันนะคะแล้วก็ขอให้ถ้าทางด้านของอีเจิ้งหรือว่าทางชูข่ายดำเนินการทางกฎหมายกับผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็ควรจะรีบๆดำเนินการเนาะพวกเราก็รู้สึกแบบไม่สบายใจเหมือนกันไม่รู้ว่าจะมีเรื่องอะไรออกมาอีกนะคะเอาละค่ะก็ไม่อยากจะให้ข่าวแบบนี้ของชูข่ายติดขึ้นฟีดนะคะอยู่บ่อยๆเนาะเอาข่าวดีๆบ้างนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ